มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนาะมื้อนี้หึ วัน ที่ สิบหกบ่ <laughs> โอ้ยมื้อนี้วันที่สิบหกตัว วันที่สิบหกวันหวยออกตัวมื้อนี้ โอ้ยได้เลขหยังเนาะหึ เพื่อนเอ้ย สุแม่ยา แม่ ยาแม่ยาย นั่น เพลาๆในเด้อแม่ยาแม่ยายเอ้ยมื้อนี้หวยออก <laughs> โอ้ยก่อนสิไปเว้าก่อนสิไปจ๋าท่านก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้มันเรียบร้อยเด้อ <laughs> ไปเว้าแต่เรื่องหวยจน <laughs> เออ ได้ดี เพิ่นเว้ากันเพิ่นยิ้มกันเปื่อยๆแน่อัน ตะกร้าหมากน่ะเอาไปย่างตะกร้าหมากน่ะซุม แม่ใหญ่แม่ป้า มื้อนี้มื้อดีวันดี สิโสกันหัวกันกิ๊ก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 พุ่นแหละ เนาะกว่าจะได้กลับบ้าน ไปพ้อบ้านใดก็ไปหยิบตะกร้าหมากไปนำเด้อ <laughs> ตะกร้าหมากมันแพง เดี๋ยวได้ไปนั่งกินแต่ตะกร้าหมากเพิ่นเบิดแล้ว อันซุมมัน บ้านใดก็เอาตะกร้าหมากเสี่ยงเสี่ยงไว้เด้อ <laughs> เพราะจังซั่นบ่ได้กลับง่ายดอก ว่าเอาเรื่องหวย <laughs> โอ้ มื้อนี้เพิ่นเว้าม่วนอยู่ อันซุมแม่ป้าเพิ่นเว้าม่วนอยู่ บ่เว้าเรื่องอิหยังเว้าแต่เรื่องหวยแน่ไปเบิ่งแล้ว <laughs> เพิ่นเว้าแต่เรื่องหวยโอ้ยผู้ใดฝันหยังน้อมื้อนี้ ได้เลขดีเลขเด็ดก็โซกันไปเนาะ โอ้ <laughs> จังแม่นคัก ผู้ใดได้เลขหยังเด้อเออ <laughs> แม่ป้าซุมบางคนเพิ่นก็บ่บอกดอกเพิ่นจดอย่างเดียวตั้งหน้าจดอย่างเดียว ถามอย่างไรเพิ่นก็บ่ว่าดอก โอ้ยสิออกอีหยังเพิ่นบ่ว่าดอกเพิ่นย้านหวยมันเคลื่อน <laughs> โอ้ เบาๆแน่เด้อ <laughs> บ่แม่นซ้ำหางว่าวเด้อซื้อหวยซื้อซื้อตาม ซื้อตามบ่ถือเลย <laughs> หวยออกมาเพิ่นว่าเหลือสองร้อย <laughs> โอ้ย เป็นแต่อยากหัวเด้ <laughs> โอ้ยเพิ่นเล่นคักเล่นแน่เนาะ จดไปไอ้เงินชราน่ะเก็บไว้แน่ <laughs> เงินที่เขาให้ค่าชราน่ะเก็บไว้ซื้อหมากแน่ เอาไว้ซื้อยากินแน่เว้ยโอ้ย จงเอาไว้แทงแต่หวยอ่ะของเก่าอ่ะ <laughs> ของเก่าคิดให้เขานำ <laughs> เขาสิฮักจะเบิดละ บ่ยั่งดอก เบาๆเพลาๆแน่ เออก็บ่ว่ากันดอก กระแทกกันลงจักหน่อยหนึง บ่ได้ว่ากันดอกเนาะแม่เนาะ แม่ป้าก็ดี แม่ยายแม่ป้าแม่ย่า <laughs> ช่วงนี้ก็ขมักเขม้นเนาะเว้าหยังก็ม่วนเบิด <laughs> เว้าหยังก็ม่วนเบิดเลยพี่น้องหวยยังว่าท่านออก <laughs> หวยออกก็ตัวไผตัวมันเด้อ <laughs> เออ เล่นไปเล่นไปเนาะคนเฮามีซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้ว่าหยังดอก อืมแต่ว่าก็ <laughs> เก็บไว้จงแต่ตาซื้อยาซื้อหมากกินแน่เด้อ แม่เอ้ยป้าเอ้ย เออ พอหอมปากหอมคออย่าไปเอาจริงเอาจัง อย่าไปเอาจริงเอาจังอะไรมากมายกับ หวยเนาะพี่น้องเนาะ เออ ว่าแต่โอ้กูฝันแม่นกูฝันแม่นบักฟาดตัวละร้อยคูณร้อยห้าร้อยคูณห้าร้อยก็มีโอ้ <laughs> ไอ้เงินชรานี่ มันเครื่องเขานำ เวลาเขาบอกนี่เครื่อง อืมกูบ่ได้เอาเงินมึง เงินกูนะ <laughs> เงินกูเงินเดือนกูปุ่นนะเออ <laughs> ลูกเต้าว่าบ่ได้เลย <laughs> ลูกเต้าว่าบ่ได้ มันเงินของกูบ่ได้เงินมึง บัดยามจ่ายเด้อแม่เอ้ยบ่พอเขาซ้ำ ใส่เงินล่ะเพิ่นว่า เอามาให้กูซื้อหมากซื้อพลูแน่เพิ่นน่ะ <laughs> โอ้ เวลานั้นก็บ่แม่นเงินกูบ่แม่นเงินกู เวลานั้นก็ขอเงินซื้อหมากซื้อพลูซื้อยากินพุ่นน่ะ เออ เอาเอา บ่ว่าดอก เล่นก็เล่นให้ฮู้ งวดชนงวดเด้อแม่เด้องวดชนงวดอย่าไปจดหลาย เอองวดนี้บ่ได้จ่ายงวดหน้าก็จ่ายคือเก่าล่ะ <laughs> โอ้ยแม่เอ้ยแม่ อืม อันฝันนี่ก็ อย่าให้จำหลายเถอะฝันน่ะ พอฝัน จำหลายก็ตีเป็นหวยก็เบิดหลาย นั่นก็อย่าไปฝันฝันนั่นไก่หวยออกกับพ่อเด้อ เออยามตีหวยกับตีไก่หวยออกกับพ่อ บางคนเนี่ยฝันปุ๊บหวยออกเลยฝันเลยเก็บไว้เลย ฝันหลังหวยออกเพิ่นว่าแม่นขนาดเพิ่นน่ะ <laughs> ฝันตั้งแต่หวยออก บัดนี้ก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ อันใดที่หวยเจ้าของ อันใดที่หวยได้มาอีก ผู้นั่นก็ว่าเอ้ยหวยกำลังมาหวยก็หวยนี่ออกสามงวดสองงวดแล้วเพิ่นน่ะ โอ้ยเพิ่นไปได้มาแต่หันแต่ที่ แต่พี่ ว่าอันนั่นดีอันนี้ดีอันนั้นแม่นอันนี้แม่นบัดนี้มันบ่แม่นหมดแต่ของเฮาฝันดิบัด อืม มันเบิดทั้งหวยอันเขาบอกมาอีก อันซุ่มที่เขาบอกเขาก็บ่อยากบอกปานใดดอก มันออกมาบ่บอกกันกับพีดอีก อืมมึงได้แต่ของมึงบ่ยอมบอกกูปะนะ อันซุ่มที่บอกก็บ่อยากบอกปานใดเด้ย่านหวยมันเคลื่อนปะนะ แม่นบ่ ย่านหวยมันเคลื่อนบ่อยากบอกปานใดดอก จังไดก็แบ่งแบ่งกันไปผิดกับผิดนำกันถือกับถือนำกันเด้อ มีหยังก็บอกกันไปโลดเออ กันเบิดก็เบิดนำกันอย่ามาเครื่องกันเด้อ ขอหวยบอกหวยแล้วบอกว่าถือนี่อย่าไปเครื่องกัน เออ นั่นละเขาอยากขอเขาก็ให้มากันเขาบ่ให้กับผิดอีก ซำนี่ละแม่เอ้ย อืมเพลาเพลาจักหน่อยเด้อ แม่นเง่าเท่าหางว่าวเด้อหวยน่ะ ซำนี่ละ